ลุงหมายทำอะไร
เก็บกระท่อมเก็บกระท่อม
ทำบ้านให้ไอ้กระท่อม
ทำบ้านให้มัน
ทำกระท่อมให้ไอ้กระท่อม
ทำบันไดทำบันได
ต้นเดียวงามงามสองต้นอยู่ดอกวะพี่น้อง ต้นหนึ่งต้นน้อย ต้นใหญ่ พ่อได้ยายหมายได้กิน
เออ อย่าเสือเด้อ
ขายก็ได้หลายบาทแล้วล่ะวะ
บ่ขายได้เงินเป็นหมื่นล่ะ
มันสูงขึ้นเรื่อยๆพี่น้องก็เลยเฮ็ดห่านยายหมายเฮ็ดห่านให้หุ่นนั่งอยู่เทิงพุ่นบ่ย่านตกเลย พุ่น <laughs> บ่ได้กินก็นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย
กินก็บ่หลับ <laughs> บ่กินก็บ่หลับเอาอะ
ระวังมันหลุดเด้อ มองเหยียบมันน่ะหลุดเด้อนั่น บ่มัดไว้ก่อน บ่กินก็นอนบ่หลับบ่กินก็เฮ็ดงานบ่ได้หาวออกออกพี่น้อง ติดแล้วพ่อใหญ่หมายพุ่นหลุดใส่ปากแหละ
ไม่กูไม่ได้ติดบ้านกูมี <laughs> กูไม่ได้ซื้อว่ะ
ทำนั่งร้านให้มัน
ตะกี้อันบ่ทันได้มีต้นนี่ก็ซื้อเขาเจ้ากินพี่น้องเอ้ย พอมีต้นนี่ไคแน่แล้วก็มีข้างหลังนี่กำลังขึ้นงอกงาม
กูไม่รักหรอกผัวคนวะ เพราะน่ะซื้อใบกระท่อมมาปลูกให้กิน
จับดีๆเด้อนั่นล่ะเจ้าบ่เฮ็ดไม้ขึ้นไปเกยหม้องเจ้าจับ ข้อยว่าให้หาเสามาหม้องหั้นล่ะได้จับ เจ้าสิเอาไสจับ จับดีๆเด้อ มันเฮ็ดฮ้านใหม่มันบ่ทันได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใดอยู่
เราเอาลวกไปหมัก
งามคักเนาะพี่น้องได้ฝนวังใดหั่น ได้ฝนเด้ สุดยอดเลย
ที่อยู่ใหม่
เก็บบ่ถึงแล้วยาวขึ้นท่วมหลังคาบ้านแล้วพี่น้อง นี่โคนมัน อยู่หลังบ้านยายกานเด้อหม่องเทน้ำล้างถ้วยลงมันมักน้ำเด้อต้นอันนี้ต้นกระท่อมนี่พี่น้อง มักน้ำเด้อบ่ได้ใส่หยังพ่อใหญ่ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดา
แต่คนกินบ่มักเท่าใด <laughs> คันโดนน้ำแล้วก็สิหลับ
เออ
โดนเย็นๆหลับ
บ่ได้ใส่อันเคมีอิหยังคือเขาเจ้าดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกธรรมชาติ ก็ขึ้นดอกแถวนี้เพราะว่าอั่น หม่องที่ยายกานปลูกมันเป็นน้ำล้างถ้วยยายกานสาดลงหั่นล่ะ เพิ่นก็เลยงามเลย ได้น้ำคู่มือคู่มือก็เลยงามเลย จ้าคลิปนี้ก็เอาอั่นต้นกระท่อมยายหมายมาให้เบิ่ง มักกันกดไลค์กดแชร์ให้ยายกานในเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ